พ่อเอ๋อุ๋งอิ๋งสัมภาษณ์เลย
เอามาสิ โอ้ย
แม่รัก
เอามาพี่
อุ๋งอิ๋งมาสัมภาษณ์
โอ้ย
สัมภาษณ์
ตาย
เวลาประกาศสัมภาษณ์
สัมภาษณ์เพิ่นเนี่ย
เออ
คนรอหลายเราประกาศสัมภาษณ์
เอาชื่อยังไงเพิ่นสัมภาษณ์เพิ่น
พ่อสัมภาษณ์ที่ล่ะพ่อก็บอกให้เราสัมภาษณ์อีหยัง พ่อเป็นหัวหน้าวง หัวคนเฮ็ด
เอา
หล่ะบ่แม่นหัวหน้าวง หล่ะเป็นลูกวง
เออ
สัมภาษณ์ที่เรา
เอาหมู่บ้านก็ว่าเป็นหัวหน้าอยู่
พ่อ สัมภาษณ์
ชื่อหยังก่อน
ฝากพ่อถามก็ได้
มีอะไรอยากถามก็ฝากถามมาได้เลย อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 28 ปีครับ
อายุ 28 ปี อ๋อ เขาเจ้าอยู่ไส
เป็นคนอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับ
บอกเหมือนเขาเจ้ามาขายโรตีบ่ เพิ่นบ่ได้มาขายโรตี
ได้จ้ะ
เออ เอาไปให้อีกไหม
เอามาเขาเจ้ามานำไผ ฮะ
เดี๋ยวให้ถามก่อน ให้ถ่ายรูปก่อน
เอาพ่อกระทำที่เพิ่นต่อได้แล้ว
เสร็จหรือยัง เอา สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับ อายุเท่าไหร่
28 ครับ
โอ้ 28 โอ้
รับเลย
8 ปี ใหญ่ปานนี้ อะไรยังไม่ได้ร้องเลย เออ
โอ้ย
28 ปี
เพิ่นบ่ต้องร้องดอก เพิ่นร้องเพลงได้แล้ว พ่อก็รับเลย
เอาฟังแล้วบ่
ฟังแล้ว โอ้ย ล่ะฟังแล้ว ฟังในใจก็ได้แล้ว
ฉันเห็นบักเถิก เห็นบ่ใช่แน่เนี่ย
โอ้ย อีพ่อนะ พ่อนี่
ฝากอันนี้ไว้ยังไง เล็กนี่ออกไปนี่
สูงๆ นั่นเขารับรถ แต่ว่าเขาจะว่าจะร้อง
ลูกหลานไป ที่หลานไป บอกนี่ลม ที่ลมใส่
เดี๋ยวเขินผู้บ่าวจะลมใส่
โอ้ สกูวันนี้กู้มากับใคร
เอื้อยแล้วก็แม่ๆ ครับที่เกิดมา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABG นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สิมาเว้าเรื่องราวของความพิเศษของอีหล่าน้อยนะคะ พี่น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้อง โอ้ย เมื่อคืนขึ้นทำการแสดงก็สุดยอดนะคะ พี่น้อง ใส่ชุดว่ามันนางพญาหงส์นะคะ พี่น้อง ขนนกเต็มโต โอ้ย เลิศเลอเพอร์เฟกต์บักคักเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดนะคะ พี่น้อง และแน่นอนที่สุด ความพิเศษของอีหล่าน้อยอีกอันหนึ่งก็คือ เพิ่นเป็นนักพยากรณ์ด้านเสียงเพลงเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจเพิ่นว่าโอ้ยจะเป็นคักเนาะนักพยากรณ์ด้านเสียงเพลงว่าซั่นว่า เป็นนักพยากรณ์ได้แบบใดวะติพี่น้อง ให้บอกว่าสปิริตเรื่องราวของการรับคนเข้าวงนี่สุดยอดนะคะต้องยกให้อีหลาน้อยนะคะพี่น้อง อีหลาน้อยมีมื้อวานนี้นะคะตอนช่วงก่อนที่สิออดิชั่นเนาะพี่น้องเนาะก็มี คนมาออดิชั่นหลายเด้ก่อนสิขึ้น check sound นะพี่น้องบาดนี้มีพระเอกผู้หนึ่งนะคะชื่อว่าน้องโก้นะคะพี่น้องอายุ28ปีแล้วเด้เล่าก็เลยเนาะโอ้ถือว่าหน่วยการเข้าท่าใส่ได้เลยว่าต่อไป ตาคมจมูกโด่งนะคะพี่น้องบอสโจว่ามันแขกพุ่นละนะคะพี่น้อง ประมาณว่าเป็นคนขอนแก่นพี่น้องถามแล้วนะคะแต่อีหลาน้อยบ่กล้าซอหรอก <coughs> บ่กล้าซอบ่กล้าถาม บอกพ่อถามโลดพ่อเป็นเจ้าของวงว่าซั่นพ่อก็เลยว่าเอ้าก่อนหน้านี้คือว่าเจ้าของเป็นเจ้าของวงก็มาถามเอาตัวว่าซั่นว่า บ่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 ลาเป็นลูกวงว่าซั่นบาดนี้นะคะพี่น้อง ว่าถ้าสิได้ถามซะแท้เป็นลูกวงนะคะพี่น้องกระเทิงหันลี้หันขวางกระเทิง อยากจะให้ ต้อนรับขับสู่พ่อๆแม่ๆนำเนาะพี่น้องกระเทิงอวยมาถามพ่อว่าเพิ่นมาแต่ไสจังใดเพิ่นสอพ่อให้พ่อถามให้เนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็ความเขินอายของสาวสำน้อยนั่นล่ะเนาะพี่น้อง นะ บาดนี้พระเอกเพิ่นว่าจั่งใดรู้บ่จังได้ชื่อว่าเป็น นักพยากรณ์ด้านเสียงเพลง บอกพ่อรับเลยพ่อรับเลย เอาท่านได้ฟังเหรอติเดี๋ยวนี้ฮะพ่อก็เลยว่าฟังแล้วบ่เพลง ไปเห็นอ้ายเขาฟังตอนไหนเราก็สิงงประมาณนี้นะบอสโจว่า หลาฟังในใจนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง บ่ให้ชื่อว่าเป็นนักพยากรณ์ได้จั่งใดแม่นบ่คะพี่น้องเพราะว่าตั้งชื่อให้ได้โอ้ยนักพยากรณ์ เรื่องเสียงเพลงนี่ยกให้เพิ่นเนาะฟังในใจว่าซั่นพี่น้องสุดยอดบ่ พ่อก็เลยว่าจังซั่นล่ะว่าถ้าเห็นเป็นผู้ชายเป็นบักเถิกมาแล้วนะรับเบิดว่าซั่น <laughs> ทางลูกสาวก็ย้อนพ่ออีกได้บ่เนี่ยบัดหาพ่อล่ะ ผู้หญิงมาขาวๆสวยๆน่ะรับเบิดคือกันตัวว่าซั่นเพิ่นเถียงพ่อพี่น้องหยอกล้อกันเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลีนี่คือที่มาของคำว่าพยากรณ์ด้านเสียงเพลงนะคะพี่น้องเป็นนักพยากรณ์นะคะบ่ทันได้ฟังดอกเบิ่งหน้าท่าทางก็โอเคแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านะคะแต่จริงๆน้องโก้เนาะพี่น้องเนาะน้องโก้พงษ์พิพัฒน์นี่ก็ถือว่าสุดยอดผู้หนึ่งเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะเคยผ่านการร้องการรำมาเคยอยู่จากหลายวงนะคะพี่น้องเคยฮ้องเพราะขึ้น แสดงพร้อมกันกับพี่วัดศิวดลนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นมีวัดศิวดลเป็นไอดอลนะคะ พี่น้อง แล้วมีอีกตอนหนึ่งเพิ่นบอกว่าขอเพลงช้าแหน่ว่าซั่น ขอฮ้องเพลงพ่อโจก็แล้วกันว่าซั่น ว่าจบแบบบ่เท่เนาะพี่น้อง สุดท้ายฮ้องม่วนโพดบ่เอาแล้ว บ่รับ บ่รับว่าซั่น ฮ้องม่วนกว่าต้นฉบับตัวนี้ว่าซั่น เพิ่นว่านะคะ ก็ถือว่าน้องมีประสบการณ์นะคะ อายุ 28 ปีนะคะ คนอายุ 20 กว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบอสโจรับทั้งสองท่านนะคะ ก่อนหน้านี้ก็แม่นน้องแมนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นั่นก็เลยพ่อๆ แม่ๆ FC โฮว่าซั่นเนาะ ม่วนว่าซั่น หน้าเวทีก็เลยนะคะ ถือว่าน้องโก้ก็เป็นอีกผู้หนึ่งนะคะ ที่ผ่านประสบการณ์ทางเวทีมาถึงสองวงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นรัตนศิลป์นะคะ หรือว่าซั่นก็เคยได้ขึ้นกับแม่เดือนเพ็ญนำว่าซั่นว่าเนาะพี่น้อง เอาร่วมกันสนับสนุนกันแล้วกันนะคะ ส่วนเรื่องราวมื้อนี้ก็คือยกให้อีหล่าน้อยเป็นนักพยากรณ์ด้านเสียงเพลงเนาะพี่น้องเนาะ ฟังในใจก็มีพี่น้อง สุดยอดบ่ นี่ไง ถือว่าเป็นความพิเศษของอีหล่าน้อย หรือว่ามีอีหยังในๆ หรือเปล่าที่มาต้องมาซูนที่มาบอกอีหล่า อีหล่าถึงบอกว่าเอาไว้เลย ประมาณนั้นนะคะ เอาร่วมกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอีหล่าน้อยมีดีตรงใด มีความพิเศษตรงใด หรือว่ามีความพิเศษกับน้องโก้นี่บ่ น้องโก้เป็นจั่งใดแบบใด อีหล่าน้อยคือบอกรับเลย ฟังในใจแล้วบ่เคยได้ยินจักเทื่อเนาะพี่น้อง คอมเมนต์เข้ามา แสดงความคิดเห็นเข้ามาเลยเด้อพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เข้ามาหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามกับแอดเพนนำนะคะ หากท่านใดยังบ่ทันได้กดติดตามนะคะ ฝากแชร์ออกไป พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ พี่น้องนะคะ ส่วนท้ายคลิปนะคะ บอสโจนะคะ ได้ฝากช่องให้กับแอดเพน พร้อมกันนี้ทั้งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็ฝากช่องให้แอดเพนนำนะคะ ขอบุญขอบคุณในความกรุณาของบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้อง เชิญติดตามรับชมนะคะ เบิ่งท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ สุผู้สุคนจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นี่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ